เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูกพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาพอสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวก จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้พอเหมาะพอดีนะจ๊ะ กายก็จะได้สบาย แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัว ตั้งแต่กล้ามเนื้อบนใบหน้า ศีรษะ ลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสอง ถึงปลายนิ้วมือนะจ๊ะ ให้ผ่อนคลาย ปรับกล้ามเนื้อบริเวณลำตัว ขาทั้งสองถึงปลายนิ้วเท้า ให้ผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่ง ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลกนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ นำใจ ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ใน กลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆทำใจใสๆใจเย็นๆนะจ๊ะ แล้วก็ให้นึกถึงบุญทุกๆบุญที่เราทำผ่านมา ได้เริ่มต้นจากบุญที่ เรานึกแล้วปลื้ม ก่อน อย่างง่ายๆ ฝึกให้คุ้นเคย ให้นึกถึงบุญที่ เราทำไปแล้วเนี่ยเรายังปลื้มอยู่ นึกแล้วใจจะได้สบาย และบุญที่เราปลื้มนี้ก็จะไปดึงดูด บุญทุกๆบุญที่เราทำผ่านมา บางบุญเราจำได้ แต่เราก็ยังนึกถึงความปลื้มไม่ออก บางบุญเราก็ลืมไปแล้ว ทั้งในปัจจุบันชาติ และพบในอดีตชาติ แต่ว่าบุญทั้งหมดก็อยู่ในตัวของเรานี่แหละ ไม่ได้หายไปไหน ถ้าเราเริ่มต้นนึกถึงบุญที่ เราทำแล้วปลื้ม ได้ก่อน บุญนี้ก็จะไปดึงดูดบุญดังกล่าวนะ รวมกันเป็นดวงบุญใสๆกลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ เหมือนดวงแก้วใสๆกลมรอบตัว ที่ใส บริสุทธิ์ เหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย โตขนาดไหนก็ได้ ตั้งแต่อย่างเล็กเหมือนดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็เหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้นะจ๊ะ เป็นดวงบุญใสๆเหมือนกับเพชร เพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย หรืออย่างน้อยก็ใส เหมือนกับน้ำใสๆ หรือเหมือนกับก้อนน้ำแข็งใสๆ หรือใส เหมือนกระจก กระจกคันช่องที่เราส่องเงาหน้า จะเป็นดวงใสๆกลมรอบตัว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือว่ายิ่งกว่านี้นะจ๊ะ จะใส จะสว่าง อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้เราตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส อย่างเบาๆ สบายๆ ฝึกให้คุ้นเคยแล้วก็ชิน ให้ใจใสๆ แล้วก็ระวังอย่าไปเม้มเปลือกตานะจ๊ะ ให้เปลือกเปลือกตานิดนิด นึกเบาๆ ต้องนึกอย่างเบาๆ สบายๆ ผ่อนคลายใจเย็นๆ ต้องใจเย็นๆ เรานึกได้แค่ไหน ชัดเจนแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน อาจจะนึก เป็นความรู้สึกว่ามีอยู่ไปก่อนก็ได้ แม้ว่า มันยังไม่มีภาพปรากฏเกิดขึ้นมาในกลางกายนะจ๊ะ นึกว่ามีอยู่ไปก่อนก็ได้ วัตถุประสงค์ที่ ให้นึกอย่างนี้เนี่ย เพื่อใจเนี่ยคุ้นเคย กับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางกายของเราเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ให้นึกอย่างนี้ไปบ่อยๆ ให้ได้ตลอดเวลา ฝึกให้คล่อง ฝึกให้ชำนาญ จะประคองใจได้บริกรรมภาวนา สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้นะจ๊ะ เพื่อไม่ให้ใจของเราไปฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น ภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ ถ้าที่เราพึงพอใจจะภาวนา เพื่อให้ใจของเราหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย ใจหยุดนี่ เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญทีเดียว สำหรับชีวิตที่ได้ เกิดมาเป็นมนุษย์ โดยเฉพาะได้มาพบพระพุทธศาสนา วิชาธรรมกาย เราจะต้องฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้ได้ หยุดใจได้ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปในทางที่ดีขึ้น จะเปลี่ยนแปลงจากผู้ไม่รู้ เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ไม่รู้จักที่พึ่งที่ระลึก ไม่รู้จักความสุขที่แท้จริงเนี่ย เปลี่ยนมากลายมาเป็นผู้รู้ได้ ผู้ที่รู้แจ้งเห็นจริงได้ เปลี่ยนจากทุกข์มาเป็นสุขได้ เพราะฉะนั้นใจหยุดนี่จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆทีเดียว ดังนั้นลูกก็ต้องฝึกตรงนี้ให้ได้ เราได้ศึกษา ประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเห็นว่า ชีวิตทางโลก ท่านก็มีความสมบูรณ์ในทุกสิ่ง ยิ่งกว่ามนุษย์คนใดในโลก แต่ท่านก็ไม่ได้พบกับความสุขที่แท้จริง ไม่รู้จักเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ดับทุกข์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านถึง ได้แสวงหาหนทางพ้นทุกข์ ในเพศของบรรพชิต และก็มาพบเมื่อใจท่านหยุดนิ่งนี่แหละ เพราะฉะนั้นใจหยุดนิ่งนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน กายวาจาใจของเราจะถูกกลั่น ให้ใส ให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ บริสุทธิ์จนเห็นความบริสุทธิ์ ปรากฏขึ้นมาเป็นภาพ เป็นดวงใสๆ โดยใจเนี่ยจะเปลี่ยนจากสภาวะหยาบ ไปสู่สภาวะละเอียด จะหลุดจากกายหยาบ เหมือนเราเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เหมือนตกจากที่สูงลงไป สู่ที่โล่งกว้าง คล้ายๆอยู่กลางอวกาศโล่งๆ และก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ นั่นแหละคือความบริสุทธิ์ ในเบื้องต้นของเรา ที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เรียกว่าปฐมมรรค หรือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นธรรมดวงแรก เป็นความบริสุทธิ์ในเบื้องต้น ที่เห็นได้ มาพร้อมกับความสุข ที่เราไม่เคย เจอมาก่อน ยิ่งใหญ่กว่าทุกสิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นความสุข ใจของเราจะเบิกบานจะชุ่มชื่น เมื่อเข้าถึงธรรมดวงแรก ความบริสุทธิ์ตรงนี้ เมื่อเราเห็นธรรมไม่ช้าก็จะเห็นพระตถาคตเจ้า คือธรรมกายซึ่งอยู่ภายใน เมื่อใจของเรา บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เปลี่ยนจากสภาวะ ที่บริสุทธิ์ได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ไปสู่อีกสภาวะหนึ่ง ที่ซ่อนอยู่ในกลางดวงปฐมมรรค จะเป็นดวง ที่ซ้อนกันอยู่ โดยผ่านจุดกึ่งกลางของดวงปฐมมรรค จะเข้าถึงดวงศีล เป็นศีลที่ เห็นได้ ก็เรียกว่าอธิศีล คือศีลที่ เกิดจากความบริสุทธิ์ ของกายวาจาใจของเราเพิ่มขึ้น จะเป็นดวงใสๆ ความบริสุทธิ์ก็จะกลั่น ใจของเราให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น และหลุดเข้าไปสู่ภายในเป็นชั้นๆเข้าไป กระทั่งเข้าถึงดวงสมาธิ ดวงปัญญา ดวงวิมุตติ ดวงวิมุตติญาณทัศนะ จะกลั่นใจของเราให้ใสๆ ใจที่ประกอบไปด้วยเห็นจำคิดรู้เนี่ย จะรวมเป็นจุดเดียวถูกกลั่นให้ใส ธาตุดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศ ก็จะถูกกลั่นให้ใส ให้บริสุทธิ์ จึงกระทำเข้าไปถึงกายอีกกายหนึ่ง คือ กายมนุษย์ละเอียด ที่หน้าตาเหมือนกับตัวของเรานี่แหละ แต่จะอยู่ในอริยบทสมาธิ หันหน้าออก ไปทางเดียวกับตัวของเรา นี่ก็เป็นกายที่มีความบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้นจากเดิม กายนี้เรียกว่ากายไปเกิดมาเกิด ก็ได้ หรือเรียกว่ากายฝันก็ได้ หรือกายมนุษย์ละเอียดก็ได้ เพราะว่าลักษณะหน้าตาเหมือนตัวเราซึ่งเป็นเจ้าของ เมื่อเรานอนหลับกายนี้ก็ออกไปทำหน้าที่ฝัน แล้วก็นำมารายงานกายมนุษย์หยาบ กายมนุษย์ละเอียดจะอยู่ในอริยบทสมาธิ จะค่อยๆใส บริสุทธิ์ เพิ่มขึ้น ความบริสุทธิ์ที่เกิดจากใจหยุดนิ่ง ในกลางกายมนุษย์ละเอียด ก็จะเพิ่มความบริสุทธิ์ ให้กับเรามากเข้า ยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งบริสุทธิ์ ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งดิ่งไม่ยั้งเลย กายจะถูกถอดเป็นชั้น ชั้นชั้นเข้าไปข้างใน กระทั่งไปถึงกายทิพย์ กายรูปพรหม กายอรูปพรหมเป็นชั้นๆเข้าไปเรื่อยๆ ผู้หญิงก็จะถูกปรับสภาพ กลายเป็นกายรูปพรหมข้างใน เมื่อผ่านกายทิพย์ แล้วก็ปรับอีกทีก็ไปเป็นกายอรูปพรหม แล้วก็จะบวชภายในคือเข้าถึง กายธรรม เป็นพระภายใน ที่ใส ที่สะอาดบริสุทธิ์ เกศดอกบัวตูม ในอริยบทสมาธิเหมือนเหมือนกันหมด จะใส ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ จะเป็นชั้นๆอย่างนี้เข้าไป เป็นชั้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 นเข้าไปเรื่อยๆ ความบริสุทธิ์ก็ส่งต่อไปเรื่อยๆ สิ่งนี้คือสิ่งที่พยายามมารกันนักกันหนาทีเดียว กลัวจะรู้เรื่องนี้ กลัวมนุษย์ทุกคนใจหยุดนิ่ง พอถ้ามนุษย์ทุกคนใจหยุดนิ่งได้ก็จะรู้เรื่องดังกล่าว จะเข้าถึงที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ก็จะหลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร เพราะนั้นพญามารก็พยายามตรึงใจของมนุษย์ ให้ไปติดกับโลกภายนอกที่ไม่มีสาระแก่นสาร ให้ใจวนเวียนอยู่ใน เรื่องรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์อะไรต่างๆเหล่านั้น มัวเพลิดเพลิน แล้วก็ นำกฎแห่งกรรมมาบังคับอีก วัตถุประสงค์ ให้มนุษย์ตกเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร แล้วก็มาให้รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ให้วนๆอยู่อย่างนั้นแหละ เพื่อพญามารจะได้บังคับได้ ถ้ามนุษย์รู้เรื่องราวของพญามารแล้ว จะรวมกัน เป็นหนึ่ง แล้วก็มุ่งที่จะ ทำตัวให้หลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร ซึ่งเป็นสิ่งที่พญามารทนไม่ได้ จึงต้องบังคับบัญชากันไปอย่างนี้แหละ เอากิเลสมาบังคับมนุษย์ ประกอบกายประกอบภพภูมิ เอาอวิชชาธาตุแห่งความไม่รู้มาหุ้ม ทำลายสังขารเนี่ย ให้เสื่อมลงไปเรื่อยๆ จับถอดกายมนุษย์ ให้สังขารเสื่อม ตั้งแต่เกิด คือให้แก่เรื่อยมา ให้เจ็บเรื่อยมาแล้วก็ถอดกายไป ระหว่างมีชีวิตอยู่ก็ไม่ให้รู้เรื่องอะไรเลย ให้รู้แต่เรื่องที่เขาอยากจะให้รู้อย่างเดียว แต่เรื่องที่เราอยากจะรู้นี่เขาไม่ให้รู้ เพราะนั้นเขาบดบังอย่างเงี้ยเป็นยันยัน จนกระทั่งมีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในแต่ละครั้งนั่นแหละ จึงจะดึงให้มนุษย์กลับมาสู่ที่ตั้งดังเดิม และใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ได้บรรลุธรรมไปดังกล่าวนั่นแหละเป็นลำดับเป็นชั้นๆกันไป จนกระทั่งเข้าถึงกายธรรมเป็นโคตรภูบุคคลบ้าง เป็นพระโสดาบันบ้าง เป็นพระสกิทาคามีบ้าง เป็นพระอนาคามีบ้าง เป็นพระอรหันต์บ้าง กายที่ทำให้เป็นกันล้วนอยู่ภายในตัวมนุษย์ทั้งสิ้น ที่ซ้อนๆกันอยู่ เพราะฉะนั้นมรรคผลนิพพานเนี่ยอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนในโลก จึงไม่มีวันเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องกาลสมัย ไม่พ้นสมัยแต่อยู่ในสมัยเสมอ ถ้าหยุดใจได้เมื่อไหร่ก็เข้าถึงเมื่อนั้นแหละ ก็จะปรับสภาวะอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงกายธรรม ถ้าวันใดเราปรับให้เข้าถึงกายธรรมในกายธรรม เป็นชั้นชั้นชั้นเข้าไปได้ ปรับกันไปเรื่อยๆให้บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ถ้าบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นมันจะหลุดจาก กายเดิมไปสู่อีกกายหนึ่ง บริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนี่คือสิ่งที่พญามารกลัวมาก กลัวนักกลัวหนาทีเดียว กลัวจะไปถึงกายที่เกินไปกว่านั้น เมื่อปรับสภาวะ เพราะฉะนั้นจึงต้องกันนักกันหนาทีเดียว เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วว่าหยุดนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นตัวสำเร็จ ทั้งทางโลกทางธรรม ทางธรรมนะเราพอจะเข้าใจ แต่สำเร็จทางโลกเราคงนึกกันไม่ออก เพราะฉะนั้นต้องลองหยุดกันให้ได้ซะก่อน เพราะว่า คุณประโยชน์หรืออานิสงส์หรืออานุภาพของคำว่าหยุดนิ่ง มันเกินกว่าที่ เราเคยคิด เคยเห็น หรือจินตนาการ มันเกินกว่านั้นมากมายนักทีเดียว เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ย ไอ้ลูกทุกคน ฝึกใจให้หยุดนิ่ง ทำใจให้นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น ประคองใจให้หยุดนิ่ง ในบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไป ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใส หรือใครคุ้นเคยที่จะตรึกนึกถึงองค์พระ ใสๆก็ใจ หยุดอยู่ในกลางองค์พระก็ได้นะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ